หวน โอ้ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้เด้อ โอ้ ปูแดงโตใหญ่ๆ เลย โห มีแต่โตใหญ่ๆ พี่น้อง หอม มาเด้อ มาเด้อ น้ำลายไหลแหละ สาวโอนี่กะ ปิ้งไก่ พร้อมปิ้งไก่บ้าน แล้วก็มีแกงหน่อไม้ โอ้ อาหารบ้านนา สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับสาวโอคือเก่าพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ มื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปเวียกไปงาน มื้อนี้สาวโอสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ในเฮือนคือเก่า เพราะว่าฝนตกเฮาเข้าป่าบ่ได้พี่น้อง ไปเวียกก็ไปบ่ได้ มื้อนี้สาวโอสิเฮ็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่กะปูแดง เดี๋ยวหน่อไม้กะสิหักเอาหน่อไม้ที่ปลูกไว้ในสวนนี่แหละ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้ ไปเบิ่งนำกันเลย เดี๋ยวสาวโอสิไปเบิ่งหน่อไม้อยู่กอหั่นแหละ หน่อไม้อีแม่ปลูกไว้อยู่สวนพี่น้อง ฝนกะตกอยู่เปียก ยิบยับยิบยับอยู่เดี๋ยวนี้ ป้า เบิ่งหมากอันนี้อีแม่ มันหล่น ฝนตก <laughs> บ่แม่นฝนตก งัวเฮ็ด เสือกมันขาด ฝนตกเปียกหมดเลย หน่อไม้ นี่พี่น้อง หน่อไม้ก็มีหลายอยู่ เห็นบ่ นี่หน่อไม้กำลังขึ้น เดี๋ยวสาวโอสิตัดหน่อไม้ นี่พี่น้อง หน่อไม้หน่อใหญ่ๆ เลย หน่อไม้อีแม่ปลูกไว้ นี่คืออันนั้น หลานก็มานำนะพวก อ้ายมาเอาหน่อไม้นำป้าเด้อลูก มาเด้อ มาเด้อ ไห้อยากมานำพี่น้อง บังคับให้แม่พามา ป้าชวนมาบ่มา นี่หน่อไม้ อู้ ได้หอยพร้อมพี่น้อง เด้อ สาวโอสิเบิ่งหอย นี่ หน่วยใหญ่ๆ นี่ ให้จับหอยให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู จะจับหอยให้ลุงป้าเบิ่ง นี่ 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 จับ จับนี่ จับนี่ เยื่องเบิ่ง นี่ อ้ายได้หอย นี่ หอยหน่วยใหญ่ๆ ใส่กระต่า หิ้วเอากระต่าหนึ่ง เบิ่งป้าสิหาตัวใหม่ ใส่ ตัดให้มันแปน อนามัยก็อนามัยให้อีแม่เลย โอ้ยเปียกหมดเลยท่านผู้ชมเอ้ย
ย่างมาก
ได้
กำลังย่างงูผัดไหลลึกๆจักขนาดเข้าในหู
งูหยัง อ้าวแม่น
เกือบเหยียบเอาหางมัน
อ้ายเห็นงูบ่ ว้านี่นะ
ไปหิ้วไปให้ป้าหรอก
หิวมาลูกหิวมา มาใส่หน่อไม้แพ้อยู่บ่หิวหน่อไม้บ่ เอาหาหน่อพอแล้วอันนี้ปันได้อยากกินอันนี้ บ่ฮู้ว่าทางนี้นอนยาม คันฮู้ว่าทางนี้มีนอนยามบ่เอาแล้วเบิ่งนะ นี่พี่น้องหน่อใหญ่ๆเลย อ้ายสิไปแกงหน่อไม้นำป้าบ่ลูก ไปบ่แกงหน่อไม้นำป้า
บ่
บ่ อ้ายบ่ไป ร้าน นี่ ไม้หน่อใหญ่ๆพอแล้วบัดนี้ไป หิ้วแพบ่
แก
ย่อนะแม่
แกออกมาลูก
แกไป หิ้วบ่แพ้พี่น้อง ไปว่าหิ้วบ่แพ้นี่พี่น้อง เฮาบ่ได้ไป เฮา
<laughs>
บ่ได้ไปหา เฮากะหักเอาหน่อไม้อยู่สวนนี่ไปแกง แกงแซ่บๆเลยพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งฝนตกเปียกหมด แขนสาวโอ ผมก็เปียกหมดเลย แขนผม ฝนแป๊บหนึ่ง ไป ไป พ้อกันอยู่เฮือนเลย โอ๊ย หลานน้อยถือกระต่าพี่น้อง แพ้ยังบ่แก่ทะลุ โอ้ ตายหลานกู
ล้มพุบล้มพับเลยวันนี้ ไป หิ้วซอย อ่ะ นี่ นี่มันแย่ไป เบิ่ง
ไปย่างไป ให้อีนางอุ้มไว้ มาป้าอุ้มใช่ไหม
แม่เอ้ยมาก มีเจ้านี่รุดนี่
งัวและเห็ดนะ
ขาดเลย คอยได้งูได้เด้อ
อยากมานำ บังคับแม่มานำ ป้าชวนไป อ้ายไปหาหน่อไม้นำป้า <laughs> สิล้มเลย ไปพี่น้อง เฮาไป
เอา
อย่าสะเล่าใส่หัวป้านะ <laughs> จักว่าดื้อว่า อ๋อ เบิ่ง <laughs> ไปไปไป ไปนะ มันเปียกนะ ฝนแฮงตกนี่ ไป เปียกหมดเลยนี่ ไป ไปย่างไป ไปได้ งูออกมาจากโอ้ย ป้าไปก่อน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนเลยพี่น้อง ที่ป่า ไผได้ปลาอ้าย <laughs> แนม แนมเบิ่งกล้องป้าดู ป้าศพเพิ่น ไป เฮาไปแกงหน่อไม้ไป
อ้าว เจ้าขี้ตกให้ลอย
ก่อนเฮาสิไปแกงหน่อไม้พี่น้อง เฮาก็เด็ดเอายอดผักก่อน
น่ะ
เก็บผักนี่ เก็บผักนี่นี่เก็บเอาผักค่ะคือเอา
เออ
นี่อันหนึ่งบ่ได้กระยะนี่ปลามันเป็นหมากจ้ะมียอด นี่พี่น้อง
ได้ดอกนะได้ดอกอ่ะ เออ เอาเนี่ยไปเอาไป
นี่ก่อนเฮาสิไปแกงหน่อไม้เฮาก็ได้มีผักพร้อมพี่น้อง
อืมน้อง
ได้ผัก หมากนี่ จักสิรอดจักสิบ่รอด
แบก็กิน
อีหยังอ่ะน่ะ ไปเขาเฮือนไปฝนตกไปย่างย่าง แล่นมากันล่มซ้ำพี่น้องไปลุกลุกลุก
ไปลูก มาไม่จูมา ไปล้างแข้งไป
ไปลุกไป
ไปเบิ่งเปื่อนไปเลยไป
ไปไปย่างย่าง นี่ ได้ย้อนร้านชายได้ ร้านชายอีป้าหนูจักความอะไร โอ้สิใบหน่อไม้อันนี้ค่ะหน่อไม้เขาเจ้าเอาใหายพี่น้อง ฝนตกมื้อนี้ออกป่าบ่ได้ แกงหน่อไม้อยู่ในสวน
ควันละบ่ยังไง
ให้บัวให้บัว
อย่าไปลิ้นขี้ตมนะ
อย่าเล่นขี้ต้มได้อ้ายได้
วาง
อ้ายอยากบ่แกงหน่อไม้ อยากบ่แกงหน่อไม้ป้าถามมา
อืม
อยากหรือบ่อยาก
เอาอย่าเล่นอย่าเล่น
อย่าเฮ็ดนะอย่าดื้อนะ ข้างเลยหมอหาไฟติดเลย
มาไปเอาไว้มันจะคือเตาปลามันจะแตกนะ
ข้างหมอแหละอันนั้นนั่งติดเตาดูหล่ะตัวนี้
ติดตามยังไง
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ กินข้าวพอดี หากะสิเห็นหากะแจ้งพี่น้อง
สวัสดี
<laughs> บัวหากะโอ้ย <laughs> บัวหากะมาแต่โรงเรียนพี่น้อง
บ่ได้ไปโรงเรียนตอนแลงฝนตก
ตอนแรกบ่ได้ไปว่าสิ มาสบายดีท่านผู้ชมมาสบายดีตอนเช้าๆบ่แม่นได้เนาะสบายดีตอนสวยๆฝนตก
ไม่ใช่ทานเลย
ตอนบ่ายบ่ายหนึ่งนะ
ไปบัวก็บ่ได้ไปฮอดโรงเรียน
บุกมาแล้วทานเนี่ย
นั่นน่ะ
ทานได้ทาน ในแจนะ แกงแซ่บๆแล้วบัวไปตลาดแม่หาซื้อเครื่องแกงหน่อไม้
กินข้าว
ดังไฟนี่ดังเตาตัวนี้นางปิ้งไก่ เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงแล้วก็ ปิ้งไก่ อย่าไปเห็ดโลดหาอย่าแม่ ออกมาออกมาอีนาง
มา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 เพ
ไปตลาดปะ ไปตลาดปะ
ไปตลาดน้ำร้อยไป
นี่บ้าน
ไปเอาเงินป้าอยู่นะไปตลาดไปเด็กเงินไปเอาไป เงินอยู่ในโต๊ะให้เห็นบ่ไปตลาดเด้อ
ไปตลาดฉันไหม
ไปตลาดไปซื้อยินไป ซื้อยินกับร้อยไป
ถือใจแล้ว
เจ็บตีแม่
ถึกป้าคิดตัวว่าสิให้เอาเงินให้ซื้อรถ ป้าก็หาเงินสิเติมเน็ตยังบ่มีอย่าว่าได้ร้านซื้อรถเลย เอาลบนะอันนั้นได้เงินค่ะ อันนั้นเงินค่ะ ใช้เงินค่ะ
มาปลาเบิ่งก่อนได้
เอามาให้ป้าเบิ่งดู สิซื้อยังได้เงินอันนี้ค่ะ เพิ่นว่าจะเอาไปซื้อรถพี่น้องซื้อรถบ่ อันนี้ ไปไม่ชวนลอยค่ะลอยบ่พาไปแล้วก็แล้วแล้วบัดนี้
อ้าวไปห้องเรา
ห้องลอยไม่ได้ ร้อยเอ่ยพาอ้ายไปแน่
ไปเนี่ยไปเนี่ยไป
อ้ายอยากไปซื้อรถเด้ นั่งจิ้มกล้องป้า ไปไม่ไปน้ำลอยแก้ลอยไปป้า แน่แน่มันบ่ให้เพิ่นไปดำเพิ่นดื้อแน่
มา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 
เอาใบแล้วเลยพี่น้องจะโอจักกันสิแล้วเลยนี่
เอาใส่เกือบนี่ไปเอามือเอารถแดงไป
<laughs> หลานก็สอเรียนรอท่านผู้ชมเอ้ย
ไปไป เออไปใส่เกือบพอ บุขาที่อยู่มาแล้วเลยมันเอาใส่เกือบไป
อย่างน้อยมากินแกงหน่อไม้น้ำป้าเด้อ
ไป
ไปซื้อขนมแล้วละมาเด้อ
ไป เอาไม่ชี้ผ้าไปซื้อยีนค่ะ จะบาย เออซื้อรถนั่นแหละใส่เกือบ
แซ่บๆโลดพี่น้อง แกงกินตอนเที่ยง ฝนตกมื้อนี้เข้าป่าเข้าดงก็บ่ได้ฝนตกเบิดมื้อเลยตกตั้งแต่เช้าพุ่นแหละหากะแจ้งนี่
มาตกใหม่ก่อน
หลังจากที่ชะโอต้มหน่อไม้แล้วชะโอก็สิมาสองผักพี่น้อง ผักที่ได้มาเมื่อกี้ สองผักใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ต้องใส่ผักใส่ อิหยังนำจึงแซ่บถ้าแกงทอหน่อไม้ก็บ่แซ่บพี่น้อง ผักกะมันเกิดตามข้างเฮือนนี่แหละ เดี๋ยวสาวโอซ่อมผักแล้วสาวโอกะสิปิ้งไก่บัดนี้ ปิ้งไก่กินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง มันจึง หลังจากที่เฮาต้มหน่อไม้ไว้พี่น้อง สาวโอก็สิมาปิ้งไก่บัดนี้ ปิ้งไก่บ้านพี่น้อง ปิ้งไก่บ้านกินกับแกงหน่อไม้แซ่บๆ โลด เดี๋ยวสาวโอสิให้เบิ่งหน่อไม้ที่สาวโอต้มไว้เด้อ เดี๋ยวสาวโอ ต้มหน่อไม้ปะไว้พี่น้อง สาวโอกะสิมาล้างกะปูแดง เกียมแกงใส่หน่อไม้ นี่พี่น้อง ไปอยากเหี่ยงก็ย่านกะปูออก ปูแดงตัวใหญ่ๆ เลย บัดนี้สาวโอกะสิตำข้าวเบือไว้ เพื่อหน่อไม้จืด ต้มหน่อไม้กะคือสิใกล้สิจืดแล้วล่ะ มีหน่อไม้ที่แม่ปลูกไว้ แล้วก็มีหน่อไม้เขาเจ้าเอาให้ ปิ้งไก่บ้าน แกงหน่อไม้ เตรียมผักไว้ใส่แกงหน่อไม้ แยกงามๆ โอเค เอาหม้อมาเย็นน้ำเลยบัดนี้ ให้น้องบัวไปเอาหม้อต้มหน่อไม้มาเย็นน้ำ สาวโอสิเตรียมเครื่องแกงพี่น้อง โอ้ย โอสิล้างผัก ปิ้งไก่กำลังสิสุกพี่น้อง หัวไก่ หอมเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราสิแกงหน่อไม้เลย เดี๋ยวสาวโอสิเข้าไปเอาอันนั้นอยู่ในก่อน เอาเครื่องแกงอยู่ในออกมา
โอ้ สั่งให้แน่นกับขัวนะเป็ดนะ
ปิดละ เออแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวเฮาสั่งให้เอา เบิ่งเฮาสิเบิ่งก่อนว่าเรามีเบอร์เพิ่น เมื่อกี้นี่เขาเจ้ามา หาให้โทรให้แน่เพิ่นว่า ฮ้อน โอเตรียมเครื่องแกงเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้อง มีมะเอิมีผักแต่โอ้สิใส่มะเอิเลยเพราะว่ามะเอิยันมันบ่สุกมันบ่เปื่อย ผักใส่น้ำล้ำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ปะไปนี่ก็ได้บ่เป็นหยัง จักหน่อยสะโอสิเอากล้องมาให้เบิ่งใกล้ๆ ฮ้อนอะไร ปิ้งไก่บ้านหอมๆนี่ มากินข้าวเที่ยงนำกันกับสะโอเด้อมาเด้อ ไก่สิสุกเลยได้ ฮ้อน ตุดไก่ ว้าพี่น้องปลาแดกตอนหอมๆเลยเหรอ มันจะโอใส่เบิ่งใกล้ๆปลาแดกตอนพี่น้องหอมๆปลาแดกหอมๆเลยนี่ ใส่แกงหน่อไม้ หอมเป็นตาแซ่บอะไร ปิ้งไก่กับไฟชิใหม่นะ โอ้ย ฮ้อน <laughs> ฮ้อนอะไร
กินยังไง
แกงหน่อไม้ ถืกเลขอีกบ่
บ่นะ
สะป้อมถืกเท่าใดเมื่อคืน โอ้ ถืกหลายแท้
เปิดก็
สะป้อมถืกเลข
เท่าไหร่
5-6 ล้านนะ
5-6 ล้าน ประมาณ 5-6 ล้านคือไง
สาวโอกับน้องบัวนี่คือบ่ถืกแน่เนาะพี่น้อง
คือแม่กินสิ
ถืกแม่แดกตลอด
ฉันว่าเขาถืกเนาะ
คนมันดวงดี
5-6 ล้านพี่แบบ ถ้าคิดแบบ เอิ้นนางว่าห้าหกอีหยังได้กี่ 5-6 ล้าน
อ้าย ปลาแดกมันคือน้ำเปื่อยเลย ใส่อีกก็ ฮ้อนเลยได้ หอมคักอีหลีพี่น้อง ตำบักหุ่งเด้อ คือสิแซ่บปลาแดกนี่ หอม ฝนตก มื้อนี้บ่ได้ไปไส อยู่เฮือน โอ้ย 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 สิบ่ได้กินแล้ว เอา พี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือกะปูแดง แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ นี่ เรียบร้อย อ๋อ พุ่งใส่ขาตัวเอง
น้ำร้อนลวกมันอยู่ได้บ่ ใช่แหละปะปอบผมบ่
ป้าป้อมบ่มีเป็ดแล้วป้าป้อม
บ่มีเป็ดเลย
เออโทรสั่งให้แล้วว่าบ่มีเป็ด
โอ้ย
เป็ดเช้าใหญ่นี่เด้
เป็นหยัง
บัวหิวข้าวแห้งมันหยิบมาซิมเลยพี่น้อง
โอ้เป็นตาแซ่บ
เออมากินน้ำกันแซ่บกะแกงไก่สิแล้วแล้วนี่
อ้าวคือว่าดังแท้
นี่พี่น้อง หอมแล้วหอมแล้วใกล้สิสุกแล้ว ปูแดงตัวใหญ่ๆเป้าตาแซ่บอะไร แกงหน่อไม้ตอนสวยๆตอนสีเที่ยงนะเป้าตาแซ่บดูเบิ่งปูตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง มีปิ้งไก่พร้อม โอ้หอมมาเลยเดี๋ยวสโอที่ใส่ผัก ใส่ผักขะแยงลงไป หอมหวนหวนโอ้มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้เด้อโอ้ปูแดงตัวใหญ่ๆเลยโหปอมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง หอม มาเด้อมาเด้อน้ำลายไหลไหลสะโอนี่กะ ปิ้งไก่พร้อมปิ้งไก่บ้านแล้วก็มีแกงหน่อไม้โอ้ อาหารบ้านนา หวนโอ้มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้เด้อโอ้ปูแดงตัวใหญ่ๆเลยโหปอมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง หอม มาเด้อมาเด้อน้ำลายไหลไหลสะโอนี่กะ ปิ้งไก่พร้อมปิ้งไก่บ้านแล้วก็มีแกงหน่อไม้โอ้ อาหารบ้านนา แหนมเบิ่งตัวปูกันทำลายแตกเลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ชิมเบิ่งก่อนว่าสีแซ่บหรือบ่แซ่บเดี๋ยวเข้าไปพ้อกันอยู่ผ้าขาวเลยพี่น้องบัดนี้ แกงหน่อไม้ตอนสวยๆยั่วๆเลยโอ้ สีสัน น้ำลายแตกเลย ปูเน้นๆเลยเออสะโอมักกินปูปูแดงอยากกินปูทะเลบ้านสะโอบ่มีทะเล
ปลากระปู กับปูนากับปูแดงเท่านั้น
กินได้แต่กับปูนากับปูแดง ปูตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
<laughs> มะอือหน่อไม้
คักอะไรนี่ ไปกินข้าวนำกันพี่น้องบาดนี้ ปิ้งไก่เด้ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ ใช่ปิ้งไก่
นี่ปิ้งไก่พี่น้อง ปิ้งไก่กะสาวโอสิบ่พักเลย สิจับเป็นตอนๆ เลย เพราะว่าเฮาจีกกินมันจึงแซ่บเนาะบัวเนาะ กินเป็นตอนๆ เลย ปิ้งไก่นี่กะ นี่ ปิ้งไก่ยั่วๆ ยั่วๆ พี่น้อง แกงหน่อไม้ โอ้ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ปูแดงตัวใหญ่ๆ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย โอ้ มีแต่ปูตัวใหญ่ๆ เลย แต่แซ่บเลย เบิ่งตัวใดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ
กินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง สาวโอกับน้องบัวกะสิจบคลิปเลยพี่น้อง เพราะว่าสิกินข้าว อีแม่ยังบ่ได้ฮ้องอีแม่ จำเดี๋ยวสิฮ้องอีแม่ออกมากินข้าว ก็เพราะว่าแม่ก็ยังบ่ได้ออกมา เดี๋ยว
หิวข้าวเลย
หิวข้าวลงมือก่อน สาวโอกับน้องบัวกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
ให้สาวโอกับน้องบัวในเด้อ ไปก่อน บ๊ายบาย